ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกนะครับ นี่วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟของ 0.13.0 นะครับก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วครับ ก็อยู่ในเซิร์ฟผมนะครับ นี่ SurviCraftPE ครับ ก็ สร้าง spawn ใหม่ก็รีบทำหน่อยเนาะโอเค นี่ครับ ก็ นี่ตอนนี้ก็มีคนเล่นอยู่ครับนี่ อะไรวะพี่เอกแวนคุณดึดดึดดึด โอ้ อะไรวะ มาดงมาด่าโอ้ โอเคครับนี่ก็นี่ spawn ใหม่ครับ ก็ เดินจนหิวข้าวครับ <laughs> มันกว้างครับ ถึงจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่มันกว้างครับ นี่ก็ตอนนี้คนก็อยู่เยอะเหมือนกันครับ ก็เพิ่งเปิดนะครับ ก็มี bug อยู่ครับ ก็คือนี่ครับ bug skin นะครับ ก็คือนี่ดู แป๊บหนึ่ง <coughs> แป๊บหนึ่งนะ นี่ครับ มันจะเป็น skin ตัวเอง หรือไม่ก็ เป็นสีดำครับ ก็คือถ้ามีคนอยู่ในเซิร์ฟอยู่แล้ว แล้วเราเข้ามาตอนแบบ มีคนอยู่ในเซิร์ฟอ่ะเนี่ยมันจะเป็น skin เรา แต่ถ้า เขาออกไปแล้วเข้ามาใหม่อ่ะ ถ้าใครเข้าทีหลังเราอ่ะนะ มันจะเป็น skin ดำครับ นี่แบบนี้ จะเป็น skin ดำแบบนี้ อยู่ไหนวะ หาแป๊บ หาแป๊บ อึบอึบอึบโอ๊ย ขึ้นบันได lag ทุกที เนี่ยครับ เนี่ย ถ้าเข้ามาทีหลังจะเป็น skin ดำแบบนี้ครับ นี่ อุ้ย เผลอกด warp โอเคครับ ก็ ตอนนี้ก็เป็น 0.13.0 นะครับ ก็ 0.13.0 ก็เข้ามาได้ครับ โอเค ผมจะไม่รีวิวอะไรมากครับ ก็จะมาบอกแค่นี้แหละครับว่า เซิร์ฟผมได้เปิดแล้วนะครับ อะไรแบบนี้ครับ ก็ ตอนเข้ามาก็ ของจะหายทุกอย่างครับ ไม่ต้องตกใจครับ อันนี้เขาก็หายทุกคนครับ แต่เขาหาได้เร็วเนาะ เขาก็ซื้อครับ ก็ นั่นแหละ เขาก็อะไรอะ มีเงินนะครับ ก็ขอจาก VIP ครับ VIP ก็ใจดีเขาให้มั้งนะ <laughs> โอเค นี่ก็ skin bug แบบนี้ครับ แล้วก็ใครเป็น VIP อยู่ก็ทักเฟซผมมาครับ ใครเป็น VIP อยู่ เคยเป็น VIP แล้วมัน ผมรีเซิร์ฟใช่ไหมล่ะ มันเลยมัน VIP หายใครเป็น VIP อยู่ก็ทักเฟซผมมาได้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ VIP กลับคืนนะครับ ให้ VIP พูดผิดอีกแล้วโอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นเซิร์ฟผมเยอะๆนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย